สวัสดีครับ เกษตรอีสานยุคใหม่นะครับ วันนี้จะพามาชมโรงกัญชา ที่ผมออกแบบแล้วก็สร้างให้เจ้าของสวนโคกสุนันท์ฟาร์มนะครับ นี่ก็ว่าจ้างมา เป็นโรงกัญชาแห่งแรกใน ตำบลไข่นุ่นนะครับ อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ก็ได้ เป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับ นี่ก็จะมีป้ายข้อปฏิบัติ ของโรงกัญชา โรงนี้มีความกว้างที่ แปดคูณยี่สิบ นะครับ ความกว้างอยู่ที่ แปด เมตร ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เมตร ครับ ก็มีรั้วรอบ ความกว้างของรั้วก็ประมาณ สิบ เมตร ยาว สามสิบ เมตรนะครับ ความกว้างก็จะเป็นรั้วตะแกรงแล้วก็มีลวดหนาม นี้ผมทำทั้งหมดเลยนะครับ ออกแบบแล้วก็ทำให้ทั้งหมด ก็จะมีกล้องวงจรปิด สิบ ตัว มีไฟส่องสว่างรอบครับ รอบนอก ก็จะมี นี่ก็จะให้มาดูภายในโรงเรือนนะครับ นี่ผมออกแบบ ทั้งหมดเลย ก็จะมีห้องครับ สองห้อง ห้องแรกก็คือ ห้อง นี่ครับ ห้องแรก ก็จะเป็นห้อง ตรงนี้ก็จริงๆยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้องแรกก็จะ เป็นห้องเปลี่ยน รองเท้า เปลี่ยน เสื้อผ้าครับ แล้วก็จะเข้ามาห้องที่สอง ห้องที่สองนี้จะเป็นห้องฆ่าเชื้อครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ยัง ยังไม่ได้ติดระบบเข้าไปครับ มีห้องฆ่าเชื้อ แล้วก็จะผ่าน ฆ่าเชื้อแล้วถึงจะเข้ามาภายในโรงเรือนได้ครับ ภายในโรงเรือนก็จะมีกล้องวงจรปิดสองตัว แล้วก็มีสปอตไลท์ ครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ ยังต้องติดระบบความเย็นเข้าไปอีก คือระบบ อี แวป นะครับ นี่คือข้างในโครงสร้างข้างในทั้งหมดครับ ตัวนี้ ผมจะออกแบบ คานคอ คอเสานี่ครับ มีความแข็งแรงมาก จะเป็นเหล็กหนาเหล็กแป๊บกัลวาไนซ์ทั้งหมดเลย ตัวนี้เหล็กเสาก็อยู่ประมาณสองนิ้ว เหล็กคานก็ประมาณนิ้วครึ่งครับ ทั้งหมดนิ้วครึ่ง แล้วก็จะถักคอเสาเพิ่มความแข็งแกร่ง โรงเรือนนี้มีความสูงทั้งหมดหกเมตรนะครับ สูงหกเมตร ประมาณหกเมตร ความสูงของโรงเรือนค่อนข้างสูง ฐานล่างเราต้องแข็งแรง ตัวนี้เราจะเทคาน เทคานทั้งหมดเลยครับ โรงเรือนนี้จะเทคานทั้งหมด นี่เป็นโรงกัญชาที่ถูกกฎหมายแห่งแรกนะครับ ของตำบลไข่นุ่นนะครับ อาจจะมีหลายๆที่แล้วที่เขาสร้างแล้วก็เสร็จแล้วสมบูรณ์แล้ว แต่ที่นี่ก็เพิ่งเสร็จได้ไม่ ไม่ถึง ไม่ถึง สองอาทิตย์นะครับ ประมาณสองอาทิตย์ แต่ว่ายังไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ภายในโรงเรือนนะครับ นี่ผมปู พลาสติก กัน พวกวัชพืชขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ เวลาเราปลูก พวกวัชพืชพวกนี้ครับ ผมจะกัน นี่ก็กันแมลงให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันแมลงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่น้ำถ้าเกิดฝนตกอาจจะมีเข้ามาบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ไม่ถือว่าเยอะ งานละเอียดที่ผมทำนี่ผม ทำนี่ประตูนะครับตะข่ายการเก็บงานการอะไรผมทำประตูทั้งหมดก็คือทำเองทั้งหมดเลย ออกแบบเองทำเองทั้งหมด แล้วก็ส่งแบบมาให้กับเจ้าของฟาร์มโคกสุนันท์ฟาร์มพิจารณาเขาก็ตกลงเอา ทรงนี้นะครับ นี่คือรอบนอก นี่คือมุ้งตะข่ายที สามสิบสองตานะครับ มีความ เหนียวคงทนอยู่ได้ประมาณสิบห้าปีนะครับพลาสติกนี้สองร้อยไมครอนนะครับความหนา พลาสติกสองร้อยไมครอนครับนี่คือรอบนอกของอาคาร ความยาวความกว้างนะครับ จริงๆผมทำได้ ใหญ่กว่านี้แล้วก็สามารถออกแบบได้หลายๆทรงครับทำได้หมดเลย แต่นี้ก็จะเป็นทรงที่ สมบูรณ์แบบ โรงหนึ่งครับที่ผมทำเพราะโรงข้างหลังนี้ผมกำลังขึ้นเสา ขึ้นเสาจะทำเป็นโรงเก็บ ช่อดอกครับตัวนี้จะติดแอร์นี่ครับกำลังขึ้นเสานี่จะเป็นเสาปูน ครับวันนี้น่าจะขึ้นโครงหลังคาอะไรน่าจะเสร็จ ครับแล้วก็จะเทปูนข้างหลังนี่คือคือพื้นที่ข้างหลัง ข้างหลังนี้ผมทำช่องพัดลมไว้ ผมจะติดพัดลมทั้งหมดสี่ตัว ข้างบน โครงสร้างนี้ผมรับรองว่าแข็งแรงมากแข็งแรงมากขึ้น ขึ้นนี่ไม่มีลมมานี่ผมรับประกันได้ถ้าไม่ใช่ ทอร์นาโดจริงๆก็เอาไปไม่ได้นะครับ เอาไปไม่ได้แน่นอนโครงสร้างที่แข็งแรงมาก ครับจะเป็น ความสูงนี่สูงมากครับหกเมตรครับ หกเมตร ที่เราทำสูงเนี่ยมันมันคือช่วยเรื่องระบายอากาศได้ดี ความร้อนที่มันจะลงมาหา โรงกัญชาเราเนี่ยมันจะน้อยนะครับ จะทำ ค่อนข้าง งานค่อนข้างละเอียดกว่าทุกๆที่อาจจะดูหลายๆที่มานะครับแต่ว่าผมผมไป เคยทำมาที่เมืองนอกแล้วผมก็มาออกแบบดัดแปลง ครับโครงสร้างก็อยู่ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ โครงสร้างโรงเรือน ตอนนี้กำลังติดตั้งระบบ กล้องวงจรปิดกับไฟครับไฟส่องสว่าง คือกล้องนะครับ นี่ก็ กล้อง พอ ต่อไปเนี่ยประตูด้านหน้าเนี่ยผมจะทำระบบสแกน ครับสแกนนิ้ว ผู้ที่ได้เข้าไปในโรงนี้ก็คือต้องได้รับอนุญาต ซะก่อนครับก็จะมีกฎระเบียบ ข้อปฏิบัติ นะครับ จะมี มีกฎระเบียบนะครับ ครับ สวัสดีครับ